ค่ะ ต่อไปไม่ต้องเอียงนะ ต่อไปเราจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องโอนะคะ ตามมาตามมา
เนี่ยเพื่อนมาหา
อ่ะสามสี่
อ้าว
Happy birthday to you Happy birthday to you
เทียนเลย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอาไม่มี เอ๊ะ
แป้งทำเป็นเป่าน้องโอ
เป่าเป่าเป่าอธิษฐานอธิษฐาน
อธิษฐานอธิษฐาน
เออมันเป็นเค้กไอติม
แม่ไม่เป็นอ่ะ
แป้งทำเป็นอธิษฐานเถอะ
ขอบคุณนะคะ
ยกเหมือน
อะไรนะ
ยกเหมือนอันนั้นน่ะ
ไอเกดไอเกดจะกินแล้วอ่ะ
มีครบ
เป่าได้เป่า
มองกล้องด้วยมองกล้องด้วยนะ
ขอบคุณนะคะ
ต้องหมุนอีกข้างหนึ่งออกหมุนอีกข้างหนึ่งออก
หมุนหมุนหมุนเออนี่นี่
ให้เห็น
เออ
ไงโอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่างานอะไร โอถือ โอถือ
อ่า
อืม
นี่
จากพี่ๆห้องแลบ
ให้บอกน้องก่อนน้องได้แต่งหน้ามากกว่านี้
เออพอแล้วพอแล้ว
นั่นไง โอ้ย
มา อ่าหันหัน